นี้ที่ประจำตัวเรือนกายาแด่ผู้ที่มาร้องขอนี้ขอโปรดเมตตา เชิญมาชุมนุมยังสถานที่นี้อนุโมทนาในพิธีกิจมงคลแก่ข้าพเจ้านี้ในการบัดนี้เทิน พุทธังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวะ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวามนุสานังพุทโธภควาติธัมมังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญโยหิติสังฆังชีวิตังยาวานิพพานังสรณังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆวะ ยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆวะ ยะติทังจัตตาริปุริตายุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอตภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยกาอัญชรีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสันติพุทธบูชามหาเตชวันโตธัมมัสสะบูชามหาปัญญาโยสังฆสะบูชามหาโภควาโหโรกนาโถวะเอมินาสกการเรนะปฏิปฏิปูชยามา